สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องเล่าโบราณที่เรียกว่าชาดกกันดีกว่านะครับ โดยจะเล่าผ่านเรื่องราวของดาบสที่ชื่อว่าวัจฉนขะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยอาจจะให้คำตอบกับคำถามที่น่าสนใจมากๆคำถามหนึ่งได้เลยครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่า เอ๊ะ บทสนทนาบางอย่าง หรือการตัดสินใจครั้งสำคัญสำคัญในชีวิตเราเนี่ย มันเหมือนกับว่าเคยเกิดขึ้นมาแล้วเลย ความรู้สึกที่เหมือนเดจาวูแบบนี้นี่แหละครับ คือประตูสู่เรื่องราวที่เราจะคุยกันในวันนี้ โอเค ก่อนที่เราจะไปดูตัวเรื่องกันแบบเต็มๆนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่า ชาดกเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เพื่อที่ได้เห็นภาพรวมและโครงสร้างของเรื่องเล่าประเภทนี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น พูดง่ายๆเลยนะครับ ชาดกเนี่ยก็คือเรื่องเล่าที่พระพุทธเจ้า ท่านยกเอาประสบการณ์ในอดีตชาติของพระองค์เอง สมัยที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ มาสอนมาอธิบายเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน เหมือนกับการบอกว่า เรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะ และนี่คือบทเรียนจากเรื่องนั้น เรื่องเล่าชาดกส่วนใหญ่นะครับ จะมีโครงสร้างที่น่าสนใจมากๆเลย คือมีอยู่ สาม ส่วนหลักๆ จะเริ่มจากปัญหาที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันก่อน จากนั้นก็จะย้อนไปเล่าเรื่องในอดีตชาติ ที่มีเนื้อหาคล้ายกันมากๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการเฉลยเพื่อเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งนี่ก็คือแผนที่ที่เราจะใช้เดินทางไปกับเรื่องนี้กันครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยที่ส่วนแรกของเรื่อง ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย เรื่องราวในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันเริ่มที่คนสองคน คนแรกคือพระอานนท์พุทธอุปถาก และอีกคนคือสหายของท่าน ชื่อว่าโรชะ คนนี้เนี่ยเป็นนักมวยปล้ำชื่อดังที่ทั้งแข็งแกร่งและร่ำรวยมาก วันหนึ่ง โรชะก็เกิดคิดถึงเพื่อนขึ้นมา ก็เลยนิมนต์พระอานนท์ไปที่บ้านของตัวเอง พอพระอานนท์ไปถึง โรชะก็ยื่นข้อเสนอที่ โอ้โห ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ เขาบอกว่าจะแบ่งทรัพย์สมบัติมหาศาลให้ครึ่งหนึ่งเลย แล้วก็ชวนให้พระอานนท์ลาสิกขาออกมาใช้ชีวิตแบบฆราวาสด้วยกัน เป็นการวางทางเลือกระหว่างชีวิตทางโลกที่สุขสบาย กับชีวิตทางธรรมที่สงบสันโดษไว้ตรงหน้าเลย แน่นอนครับว่าพระอานนท์ท่านก็ปฏิเสธไป ท่านได้อธิบายถึงความทุกข์และความวุ่นวายของการครองเรือน ให้โรชะฟัง ก่อนที่จะกลับไปกราบทูลเรื่องราวทั้งหมดให้พระพุทธเจ้าทรงทราบ และตรงนี้ล่ะค่ะคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรื่องราวจากอดีตกำลังจะถูกเล่าขึ้นมา พอพระพุทธเจ้าได้ฟัง ท่านก็ตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ไม่ใช่แค่ครั้งนี้เท่านั้น ที่โรชะพยายามชักชวนนักบวชให้ออกไปครองเรือน แม้ในอดีตกาลก็เคยเป็นเช่นนี้มาแล้ว ว่าแล้ว พระองค์ก็ทรงเริ่มเล่านิทานชาดกเรื่องหนึ่งให้ฟัง เรื่องราวในอดีตนะครับ เกิดขึ้นที่กรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ในชาตินั้น เป็นดาบสที่บำเพ็ญพรตอยู่ในป่าหิมพานต์มานานมาก ชื่อว่าวัจฉนขะ วันหนึ่งท่านก็ได้เดินทางเข้ามาในเมืองเพื่อแสวงหาอาหารครับ ในขณะที่ท่านดาบสกำลังเดินอยู่ในเมือง เศรษฐีคนหนึ่งเห็นเข้า แล้วก็เกิดความประทับใจในท่าทีที่สงบสำรวมของท่านอย่างมากเลย ก็เลยเข้าไปนิมนต์ให้ไปฉันอาหารที่บ้าน นี่ไงครับ เริ่มคุ้นๆแล้วใช่ไหมครับ มันคล้ายกับเรื่องของพระอานนท์กับโรชะเลย แล้วตรงนี้ล่ะครับ คือจุดพีคเลย เพราะเศรษฐีคนนั้นยื่นข้อเสนอที่เหมือนกันเป๊ะแบบเป๊ะๆเลยกับที่โรชะพูดกับพระอานนท์เขาชวนให้ดาบสสลาสิกขาออกมาใช้ชีวิตสุขสบายด้วยกัน โดยจะแบ่งสมบัติให้ครึ่งหนึ่ง โอ้โห เหมือนกับกำลังดูหนังม้วนเดิมเลยใช่ไหมครับ เนี่ยแหละครับ คือหัวใจของเรื่องเลย ที่เหตุการณ์เดิมๆ มักจะวนกลับมาหาคนเดิมๆเสมอ พอท่านดาบสปฏิเสธ เศรษฐีก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ ยังคงพยายามโน้มน้าวต่อไป เลยทำให้เกิดเป็นการสนทนาแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับวิถีชีวิตสองแบบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงขึ้นมา ทีนี้เราจะเห็นมุมมองที่ต่างกันคนละขั้วเลยนะครับ ฝั่งเศรษฐีเนี่ยเขาก็มองว่าชีวิตแบบฆราวาสนี่แหละดีที่สุด มีความสุขสบาย เพียบพร้อมด้วยอาหารแล้วก็ทรัพย์สมบัติ แต่อีกด้านหนึ่ง ดาบสวัชนาคะกลับชี้ให้เห็นอีกมุมหนึ่งเลยว่า เฮ้ย การครองเรือนเนี่ยมันเต็มไปด้วยภาระที่เราอาจจะมองไม่เห็นนะ ทั้งการทำงานไม่สิ้นสุด ความกังวลในการรักษาทรัพย์สิน หรือแม้แต่บางครั้งอาจจะต้องใช้กำลังหรือพูดไม่จริง เพื่อปกป้องสิ่งที่เป็นของตัวเอง พอได้ฟังคำอธิบายที่ลึกซึ้งของดาบสเศรษฐี ก็เหมือนตาสว่างเลยครับ เกิดปัญญาเข้าใจในทันที แล้วก็ได้ขอขมาที่ล่วงเกินไปโดยไม่รู้ หลังจากนั้น ดาบสวัชนะขะก็เดินทางกลับไปบำเพ็ญตนในป่าหิมพานต์ตามเดิม เป็นอันจบเรื่องราวในส่วนของอดีตครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายของโครงสร้างเรื่องเล่ากันแล้วนะ หลังจากที่เล่าเรื่องในอดีตจบ พระพุทธเจ้าก็ทรงเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน และนี่ก็คือช่วงเวลาของการเฉลยปมทั้งหมดครับ ว่าตัวละครในอดีตเหล่านั้น แท้จริงแล้วคือใครในปัจจุบัน เศรษฐีที่พยายามชักชวนดาบสให้สึก ก็คือนักมวยปล้ำโรชาในปัจจุบันนั่นเองครับทำเรื่องเดิมเป๊ะๆเลย เป็นการกระทำและอุปนิสัยที่เกิดขึ้นซ้ำรอยเดิมไม่เปลี่ยนแปลง แล้วดาบสผู้มีปัญญาเฉียบแหลมคนนั้นล่ะ คือใครกัน และนี่คือบทสรุปที่สมบูรณ์แบบที่สุดครับ ดาบสวัชนะคะในอดีตก็คือองค์พระพุทธเจ้าในปัจจุบันนั่นเอง โอ้โห พอเฉลยแบบนี้ปุ๊บ ทุกอย่างกระจ่างเลยใช่ไหมครับ การเปิดเผยนี้ทำให้บทเรียนทั้งหมดมันชัดเจนขึ้นมาทันที และแสดงให้เห็นถึงความต่อเนื่องของอุปนิสัย ที่สามารถติดตามคนคนหนึ่งไปได้ข้ามภพข้ามชาติเลย ชาดกเรื่องนี้ก็เลยทำให้เราเห็นภาพชัดเลยนะครับว่า เรื่องราวในอดีตเนี่ยมันให้บทเรียนที่ลึกซึ้งกับปัจจุบันได้จริง ๆ มันก็น่าคิดต่อนะครับว่า แล้วการกระทำของเราในทุกวันนี้ล่ะ มันกำลังสร้างเรื่องราวแบบไหนอยู่ และมันจะกลายเป็นบทเรียนอะไรให้กับอนาคตข้างหน้าของเราเองบ้าง